ความรักของน้องเพลงเป็นยังไงฮะ
ในวันนี้ก็เราได้ลดสถานะค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
พอบอกสาเหตุได้ไหมฮะน้องเพลงว่าเกิดจะเกิดอะไรขึ้น
เพลงว่าพอเราเดินทางมาอยู่ในความสัมพันธ์เจ็ดปีอะค่ะ เอ่อ เพลงว่าคำว่า หมดรักอาจจะมีได้ แต่เพลงพูดเสมอค่ะว่าความรักของเพลงตั้งอยู่บน ความรักความเข้าใจการให้เกียรติ แล้วก็อะไรที่ทำแล้วบั่นทอนความรู้สึกกันอย่าทำ เพลงพูดย้ำเสมอค่ะว่า เมื่อวันหนึ่งถ้าเราหมดรักหรืออาจจะรู้สึกอะไรที่เปลี่ยนไป ขอแค่อย่างเดียว ขอแค่เดินมาบอกกันตรงๆ เพลงเคารพว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้รักกันแล้ว เพลงเพลงเคารพความรู้สึกนั้น แล้วเพลงยินดีที่จะยินดีที่จะเข้าใจอ่ะ เพียงแต่ว่า บางครั้ง บางครั้งก็อาจจะ อาจจะละเลย
อันนี้คือผ่านการตกลงทั้งสองคน ว่าเราจะลดสถานะลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครใครเป็นคนเริ่มเริ่มก่อนนะคะที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะเรามีการพูดคุยกัน
ใช้ใช้ เออเรา
น่าจะ
ฝั่งคุณเป็ก อืม
ใช้ระยะเวลานานไหมครับกว่าจะตัดสินใจกันอย่างนี้
สำ